ผีอำคุณเคยโดนไหม และเคยสงสัยไหมคะ ว่าผีอำใช่ผีหลอกจริงไหม เอินเวมาไขข้อข้องใจค่ะ หลับอยู่ดีๆ จู่ๆก็รู้สึกตัวขึ้นมา แต่ทำได้เพียงกรอกลูกตาไปมาอยู่บนเตียง เหมือนเป็นอัมพาตทั้งตัวแบบเฉียบพลัน พูดไม่ได้ หายใจลำบาก ซึ่งหลายคนเรียกอาการนี้ว่าผีอำค่ะ ที่เชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างมากดทับ แต่รู้ไหมคะ ว่าอาการผีอำสามารถอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ วิทยาศาสตร์อธิบายอาการนี้ว่าเป็นภาวะที่ร่างกายเข้าสู่ห้วงการหลับ ทั้งๆที่ยังตื่นอยู่ หรือโรคลมหลับ กล่าวคือ ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะการหลับ แต่จิตสำนึกยังคงตื่นอยู่ทำให้รู้สึกขยับตัวไม่ได้ โดยลักษณะของการนอนหลับจะแบ่งได้เป็น2ลักษณะค่ะ คือลักษณะหลับไม่สนิท เป็นภาวะที่สมองยังคงทำงานอยู่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือที่เรียกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น ซึ่งในลักษณะนี้มักจะเกิดภาวะผีอำได้ค่ะ และอีกลักษณะคือการหลับลึก หรือหลับสนิท สมองตอบสนองต่อสิ่งเร้าช้าลง ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และพักผ่อนได้เต็มที่ การนอนหลับจะวนเวียนอยู่ในสองลักษณะนี้เป็นวัฏจักรไปมา ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่สามารถแยกความฝันกับความจริงออกจากกันได้ นั่นจึงทำให้เกิดจินตนาการซ้อนกับความจริง เมื่อเกิดอาการผีอำขึ้น คนจึงจินตนาการเป็นภาพลวงตาของภูตผีปีศาจขึ้นมานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเรียกกันว่าผีอำ นั่นไม่ได้หมายความว่าอาการนี้จะเกิดจากการถูกผีอำจริงๆ โดยอาการดังกล่าวเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหรือจิตใจ และสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยมีสาเหตุของการเกิดอาการผีอำมักเกิดจากปัญหาเกี่ยวกับการนอน เช่น นอนน้อย นอนไม่หลับ เวลานอนที่เปลี่ยนแปลงไป ท่านอนหงายหรือเป็นโรคลมหลับค่ะ การป้องกันอาการผีอำสามารถทำได้ด้วยการสร้างหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนให้ดีขึ้น เข้านอนให้ตรงเวลา หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เปลี่ยนท่านอนให้นอนตะแคงหรือนอนคว่ำแทนการนอนหงาย ไม่ควรออกกำลังกายช่วง 4-6 ชั่วโมงก่อนเข้านอน อย่าเผชิญกับปัญหาในการนอนเป็นเวลานาน เนื่องจากระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น จะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายตามมามากมายค่ะ เพราะคุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ และสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ หรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน สงบจิตใจและอารมณ์ ปรับสารเคมีในสมอง เพื่อให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ทั้งปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวล และซึมเศร้า เพราะคุณภาพการนอนหลับที่ดีเป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399